เด็นที่ต่อเนื่องมาตลอดว่าตกลงแล้วคนที่นั่งกำกับดูแลกับคนที่ไปนั่งบริหารบริษัทนั้นๆที่ถูกตรวจสอบควรจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่แล้วก็บวกอีกสองประเด็นที่หม่อมหลวงกรได้บอกเอาไว้นะคะคือการใช้ถ้าเทียบเป็นข้าวหม้อเดียวกันใครที่กินเพิ่มขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้คำตอบของข้อมูลที่ได้มาคือปิโตรเคมีนะคะสองก็คือเรื่องของราคาที่อ้างอิงมาว่าทำไมปิโตรเคมีถึงได้ราคาในการซื้อถูกกว่าต่ำกว่า คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนยานยนต์ซึ่งนับเป็นภาคประชาชนด้วยนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมอื่นแต่ปิโตรเคมีเป็นอีกอุตสาหกรรมที่หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ตั้งคำถามว่าทำไมซื้อได้ถูกกว่าคนอื่นนะคะโดยที่ดิฉันก็ถามย้ำว่าข้อมูลที่ได้มาท่านได้มาจากไหนหนึ่งได้มาจากกระทรวงพลังงานเองสองจากคำให้สัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะตามสื่อแม้แต่ในสภาที่หม่อมหลวงกรหยิบคลิปมานะคะว่าก็รัฐมนตรีว่าการนั่นแหละเป็นคนให้ข้อมูลนี้ไว้งั้นขอกลับมาที่คุณบุญยืนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากข้อมูลของหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ที่ออกมาเนี่ยเ เคยได้มีการตั้งวงไม่ต้องออกสื่อก็ได้เนี่ยนะคะคำชี้แจงจากทางปตท.หรือจากทางคณะกรรมการกำกับดูแลหรือแม้แต่จากทางกระทรวงพลังงานซึ่งดูนโยบายใหญ่ของประเทศเนี่ยตอบมาที่ภาคประชาชนไหมคะเพราะกลุ่มเดิมอะที่ตั้งธงค้านเขาอะนะเคยเขาเคยสื่อสารไหมคะ
ค่ะ คือก็ต้องบอกว่านะ ถ้าพูดภาษาเราอะนะ
ค่ะ
คือกระทรวงพลังงานเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าคนทั้งคือว่าอะไรนะ ก็คือคนที่อยู่ในในแวดวงพลังงานเนี่ยนะ คือไม่สู้ต่อหน้า คือต่อหน้าเนี่ยเอาข้อมูลมาชนกันเนี่ยไม่มีการสู้ คุณเชิญยังไงเขาก็ไม่มา เวลาเขาจะจัดเวทีให้ความรู้กับชาวบ้านทีเขายังไม่กล้าจัดเองเลย เขาเอาเงินไปให้ไปจ้างคนอื่นมาจัดแล้วก็มานั่งลอยหน้าลอยตาพูด แต่ถ้าเราจัดเนี่ยเชิญให้ตายก็ไม่มา คือไม่พูด แต่ว่าไปพูดที่ไหนเราไม่รู้นะ ต้องบอกว่าอยู่ดีๆ เราไม่ใช่ไอ้พวกคัดค้าน เห็นหน้านี้มันค้านทุกเรื่อง ก็ดูแล้วกันเรื่องที่เรามาค้านเนี่ยมันควรจะค้านไหมนะ ต้องบอกว่าในฐานะประชาชนเนี่ย เรารวมกันในรัฐธรรมนูญมันเขียนมาตรามาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ เขียนไว้ว่ามีองค์กรอิสระปานนี้ยังไม่มี เราก็เลยตั้ง คณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชน แล้วเราก็ได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราได้คือไม่ใช่อยู่ดีๆมาค้าน เราได้ทำหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีทำหนังสือไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสารพัดแสดงความคิดเห็นไป ว่าขอให้เอาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมา ว่าที่การขึ้นราคา และไอ้ที่คุณตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงให้ปิโตรเคมีของปตทใช้ถูกกว่าคนอื่น เหตุผลมันคืออะไร เราไม่เคยได้คำตอบอะไรเลย ทุกอย่างมันอยู่ในความเงียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานัดมารวมตัวกันก็เพราะว่าเราก็จะต้องมาส่งเสียงดังๆบอกทำไมถึงไม่ตอบ แล้วคนกระทรวงพลังงานอย่าว่าแต่มาจับเข่าคุยกับเราเลย ถามอะไรก็ไม่บอก ต้องบอกว่าหม่อมหลวงกรนี้ถ้าไม่ได้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อนุกรรมาธิการ
อนุกรรมาธิการชาตินี้คงได้ข้อมูลเขาหรอก ข้อมูลต้องบอกว่าข้อมูลเรื่องพลังงานอยู่ในแดนสนธยา มีคนไม่กี่คนมาตัดสิน ว่าอันนี้ต้องขึ้นราคา นะเท่านี้อันนี้ต้องขึ้นเท่านั้นถามกลับไปว่า ต้นทุนมันเท่าไหร่เหรอมันต้องขึ้นไม่ตอบ
อืม
คือไม่มีอะไรแต่ว่าเหมือนเหมือนตัดสินแบบ ศาลตัดสินโดยไม่มีการสอบสวนใดๆทั้งสิ้น มีเอ่อ เคยไปนั่งฟังนายอนุกรรมาธิการเนี่ยเคยแอบเข้าไปนั่งฟังเขาเขาถามข้อมูลจากกระทรวงพลังงานนะว่าเออข้อมูลอันนี้แล้วคุณมีข้อมูลอะไรในในในฐานะที่เป็นกระทรวงพลังงาน เขาตอบไม่ได้ว่าเขามีได้ไงเขาบอกปตทบอกมาว่าตัวเลขเนี้ย
อืม
นี่คือนี่คือสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมประเทศนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐอย่างเช่นกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาไม่ทำข้อมูลแล้ววันนี้เขาทำอะไรกันอยู่
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เราไม่เข้าใจจริงๆ
เป้าเป้าของภาคประชาชนเนี่ยนะคะอยู่ที่บริษัทปตทหรืออยู่ที่กระทรวงพลังงานคะ
คือจริงๆเนี่ยมันทั้งคู่แหละเขาเรียกว่า ร่วมมือกัน ปล้น ผู้บริโภค วันนี้เรากำลังจะถูกปล้นวันที่หนึ่งกันยาเขาเริ่มปล้นเราแล้ว
อืม
คือรัฐบาลคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เราไม่ได้โทษรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะ ไม่ได้โทษคุณทักษิณไม่ได้โทษคุณชวนแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีปัญหามายืดเยื้อยาวนานและเราเชื่อมั่นในนายกคนนี้ว่าเขาน่าจะแก้ไขได้แล้วนายกเนี่ยไม่ควรจะฟังแต่กระทรวงพลังงานไม่ควรจะฟังแต่ปตทไม่ควรจะฟังแต่รัฐมนตรีเพราะรัฐมนตรีก็ไม่หาข้อมูลเองไงรัฐมนตรีก็ฟังแต่ปตทเชื่อเขาหมด ไม่รู้อะไม่เหมือนคุณชัชชาติที่เขาไปนั่ง ที่เขาไปนั่งรถเมล์รถไฟอะไรนะแต่รัฐมนตรีคนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเขาไปได้ข้อมูลนี้มาจากไหนมาบอกเราหน่อยคุณได้ไปจากไหนนอกจากฟังกระทรวงพลังงานกับปตทเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถึงเวลาที่สังคายนาทำให้ข้อมูลเรื่องพลังงานมันเป็นข้อเท็จจริงแพงก็ยินดีใช้แพง
ไปลองเอง ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่เราต้องจ่ายแพงเพื่อให้อีแอบรายใดรายหนึ่งมันรวยถ้าสมมุติว่า ปิโตรเคมีใช้เท่าราคาเท่าคนอื่นก็ทั่วไปส่งเงินเข้ากองทุนให้คนอื่นก็ทั่วไปมันจะได้เงินมาสามหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ
แล้วทุกคนก็ไม่ถูกปล้นอยู่ทุกวันนี้ถามหน่อยว่าทำไมผู้บริโภคอย่างเรา จะต้องถูกรีดเลือดรีดเลือดรีดเนื้อเพื่อให้ปตทมันมีกำไรถามมันจะเอากำไรไปไหนนักหนา ครึ่งหนึ่งมารัฐเนี่ยเอาไปใช้อะไรแต่อีกครึ่งหนึ่งมันไปไหน เยอะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะผู้บริโภคเราอยากใช้ราคาที่สมเหตุสมผล
ค่ะ
เป็นจริงตามโครงสร้างราคาจริงๆไม่ใช่ถูกใครช่อฉน
ข้อข้อมูลที่คุณบุญยืนทวงถามเนี่ยค่ะก็เป็นคำถามที่คือจริงๆแล้วหลายคนอยากได้เอกสารนะคะว่าข้อมูลที่มันได้ทำไมมันอธิบายกันคนละชุดทีนี้เรียนขอก่อนจะอธิบายอื่นๆค่ะหม่อมหลวงกรคะข้อมูลที่ได้บอกว่าจากกระทรวงพลังงานแล้วก็บอกว่าจากคำให้สัมภาษณ์เคยมีข้อมูลที่ได้ตรงจากตัวปตทไหมคะเพราะว่าท่านอยู่วุฒิน่ะท่านอยู่เป็น
อืม เออ ใช่
มีครับ
อนุกรรม
มีครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอขอเรียนนิดนึงว่า
ค่ะค่ะ
ด้วยความไม่สบายใจเพราะว่าข้อมูลของกระทรวงพลังงานกับปตทนั้นไม่ตรงกันผมผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อกี้เราพูดว่า
ค่ะ
เปโตรเคมีใช้ที่ราคาสิบหกบาทกว่าถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเพื่อเพื่อเอาตรงนี้มายืนยันจริงๆเราก็เลยทำหนังสือถึงปตทไปนะครับเราก็ได้หนังสืออันนี้กลับมานะครับเป็นหนังสือของบริษัทปตทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้สักหน่อยแล้วกันเพราะว่าจะได้เห็นภาพว่าเป็นหนังสือของปตทจริงๆนะครับ นี่ครับช่วยช่วยดูนิดหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยบริษัทปตทก็ตอบกลับมาที่ประธานคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบการทุจริต และเสริมสร้างธรรมาภิบาลที่วุฒิสภาเกี่ยวเรื่องข้อมูลการซื้อขาย LPG
ค่ะ
ระหว่างอุตสาหกรรมเปโตรเคมีกับบริษัทปตท
อืม
เห็นนะครับชัดเจนนะฮะ
ตัวเลขลงวันที่อะไรนะคะสาม
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ห้าหก
ค่ะ
ที่ผ่านมานี้เองนะครับทีนี้ก็จะให้ดูว่าเอกสารฉบับนี้ก็ลงชื่อโดยคุณไพรินทร์นี้เอง ชัดเจนนะฮะท่านก็บอกว่าท่านได้เอาข้อมูลส่งข้อมูลสรุปราคา LPG หนึ่งปีย้อนหลังเฉลี่ยเป็นรายเดือนมาให้ดูกันนะครับผมจะให้ดูตัวเลขนะครับไม่ต้องตกใจ นะครับ นี่คือตัวเลขข้อมูลนะครับขออภัยนิดหนึ่งมันมันใหญ่ไปเดี๋ยวผมจะลดขนาด
ข้อมูลที่ได้เนี่ยคือเรียกมาในฐานะอนุกรรมาธิการของวุฒิใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษฮะขอโทษฮะ สรุปว่าข้อมูลตัวนี้มันคือประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับให้ดูเลยครับนี่ครับเห็นอยู่เลยนะครับว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันก็สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกลับมาก็เฉลี่ยประมาณสักสิบเจ็ดบาทเห็นจะได้ ก็ใกล้เคียงกับที่ท่านรัฐมนตรีพูดว่าสิบหกบาทกว่าถูกต้องไหมครับ นะครับอันนี้เห็นชัดนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้เห็นหัวนิดนึงนี่ครับชัดเจนนะฮะ นี่คือมาจากปตทเอง
คือเป็นข้อมูลราคาที่ซื้อขายกันระหว่างกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
คือลูกปตทกับตัวปตท
กับโรงแยกก๊าซ
อ่าถูกต้อง
อ่าค่ะ
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะหนึ่งปีย้อนหลังนะครับหนึ่งปีย้อนหลัง เราก็จะให้ดูให้เห็นชัดเนี่ยครับเนี่ยครับก็ราคาเนี่ยจนถึงเมื่อเดือนเมื่อถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
อันนี้คือเอกสารที่คุณไพรินทร์เป็นคนเซ็นผู้บริหารปตท
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วแล้วมันไม่ตรงไงกับของกระทรวงพลังงานที่หม่อมหม่อมได้อะคะ
นี่ครับ นี่ครับกระทรวงพลังงานได้เอาเงินหลวงพิมพ์เอกสารชิ้นนี้มาเรื่องความจริงวันนี้ของ
ค่ะ
LPG นะครับแต่เอกสารชิ้นนี้มันมีปัญหาตรงราคาที่เปโตรเคมีซื้อพิมพ์ไว้ว่าซื้อที่ยี่สิบสี่บาท เก้าสิบสามเอ่อยี่สิบสี่บาทเก้าสิบสามสตางค์
เก้าสิบสาม ค่ะ
นะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นว่า กระทรวงพิมพ์เอกสารแบบนี้มาได้อย่างไร นะครับมาได้อย่างไร
มีคำอธิบายอื่นไหมคะลองลองลองพยายามบวกลบว่ายังไงมันออกมาเป็นยี่สิบสี่กว่าไหมคะ
ชัดเจนนะฮะ คือคือต้องกราบเรียนว่าสิ่งที่กระทรวงเอกสารชิ้นนี้ออกมาก่อน ออกมาก่อนที่ผมจะจะขอข้อมูลจากปตทนะครับเพราะว่าเอกสารนี้มายันในสิ่งที่รัฐมนตรีพูดว่ารัฐมนตรีท่านพูดหลุดไปมันไม่จริงหรอกจริงๆแล้วเปโตรเคมีซื้อแพงคือรัฐมนตรีพูดไปแล้วว่าสิบหกบาทกว่าถูกต้องไหมครับเราก็บอกเห็นไหมมันต่ำกว่าประชาชนใช้นะประชาชนเนี่ยส่งถึงบ้านคือกิโลกรัมละยี่สิบถูกไหมครับกระทรวงพลังงานก็อุตส่าห์ควักเงินหลวงเงินประชาชนเนี่ยเงินภาษีเนี่ยมาพิมพ์เอกสารแบบนี้ออกมาว่าเปโตรเคมีนั้นใช้ที่เกือบราคายี่สิบห้าบาทต่อกิโล เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เราต้องถามปตทอีกรอบแล้วเพราะว่าเราได้เชิญกระทรวงพลังงานมาอธิบาย ไอ้เรื่องยี่สิบห้าบาทต่อกิโลของเปโตรเคมีเนี่ยกระทรวงพลังงานมาอธิบายไม่ได้ ผมถามว่าข้อมูลเอามาจากไหนท่านก็บอกว่าปตทตอบมาผมบอกขอหลักฐานได้ไหมท่านบอกท่านไม่มีปตทบอกนางอย่างไรเราก็เชื่อแบบนั้นก็พิมพ์เอกสารออกมาแล้วล้านฉบับ หลังจากนั้นเราเลยไปถามต่อปตทก็ออกมาเป็นราคา สิบหก สิบเจ็ด บาทนี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้สิบหก สิบเจ็ด บาทที่รัฐมนตรีพูดนะถูกต้องแล้วตั้งแต่ต้น
เดี๋ยวถามนิดนึงนะเอ๊ะมันมีมูลเหตุอะไรอันนี้เราฟังเรายิ่งสงสัยเลยมันมีมูลเหตุอะไรที่กระทรวงพลังงานต้องเข้าข้างเข้าข้างปตทขนาดเนี้ย
กระทรวงพลังงานทำ
ปั้นตัวเลขเพื่อเข้าข้างปตทยังทำได้นี่คืออะไร
ถูกต้องเรื่องนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและมันเป็นการที่ที่ส่อไปในทางที่ไม่น่าสบายใจของคณะอนุกรรมาธิการเป็นอย่างมากว่าเอกสารแบบนี้ออกมาจากกระทรวงแต่สอบที่มาที่ไปไม่ได้กระทรวงบอกปตทบอกมาแต่ในที่สุดแล้วตัวเลขที่จากปตทมาก็เป็นตัวเลขที่ผมให้เห็นเมื่อกี้คือประมาณ
เออ
สิบหก สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ดังนั้นเหมือนกับกระทรวงพยายามทำตัวเลขให้เห็นว่าเปโตรเคมีซื้อแพงนะ
เออ
อืม
ถูกต้องไหมครับทั้งที่จริงๆความจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ค่ะ ค่ะซึ่งขอตัดจังหวะนิดเดียวค่ะหม่อมหลวงกรค่ะแล้วก็คุณบุญยืนแม่ดีใจค่ะเราได้สายของรัฐมนตรีว่าการนะคะ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะรัฐมนตรีพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลนะคะรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับ คุณจอมขวัญใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะท่านขอบพระคุณมากค่ะแหมนึกว่าจะไม่ได้คุยกับท่านแล้วสภาเหนื่อยหน่อยนะคะวันนี้
ทำไมครับ
ค่ะ
มีอะไรครับ
บรรยากาศสภาเหนื่อยหน่อยนะคะเรียนมีเรื่องนอกสภาที่เตรียมไว้รอรับท่านท่านทราบดีอยู่แล้วแต่ว่าท่านก็ยังยังใจแข็งนะคะว่ายังไงหนึ่งกันยายนนี้ปรับขึ้นห้าสิบสตางค์แน่ครัวเรือนนะคะ
ครับ
ค่ะท่านคะ
ใช่ครับ
เน้นขอเวลาสักระยะหนึ่งเพราะว่ามันมีข้อพาดพิงถึงตัวกระทรวงแล้วก็การทำงานของของรัฐมนตรีแล้วก็คำให้สัมภาษณ์ของท่านด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
ในกรณีของการชุมนุมกันที่ปตท.ที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ที่เขานัดกันนะคะเพื่อทวงถามว่าให้ท่านเลิกเถอะในการขึ้นห้าสิบสตางค์เพราะเขาสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยภาคครัวเรือนทำไมต้องจ่าย
ครับ
แอลพี
ครับ
จี ด้วยราคาที่สูงกว่าปิโตรเคมีของปตท.คะ
ครับ เรื่องเรื่องนี้นะครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ครัวเรือนเนี่ยที่ขาย สิบแปดบาทสิบสามตังค์เนี่ยครับ
ค่ะ
ต้นทุนแก๊สเนี่ยประมาณ สิบ บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เวลาครัวเรือนเนี่ยเวลาใช้จ่ายเนี่ยไม่มีภาษีเทศบาล ภาษีแวต ภาษีค่าการตลาดค่าขนส่ง รวมตรงนั้นน่ะประมาณ เจ็ด บาทกว่าๆก็เป็น แปด บาท ประมาณ แปด บาทเนี่ยครับก็เป็น
ค่ะ
สิบแปดบาทสิบสามตังค์นี่มันรวมภาษีรวมแวตอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้การขึ้นราคาคราวเนี่ย นะครับ การขึ้นราคาเนี่ยประการแรกนะครับ คนจนไม่ถูกขึ้นราคานะครับ ครัวเรือนที่ใช้แก๊สหุงต้มไม่ไม่ถูกขึ้นราคา
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เราจะขึ้นราคาเฉพาะคนรวยนะครับ คนจน เจ็ดจุดหก ล้านครัวเรือนเนี่ยไม่ถูกขึ้นราคานี่ขอย้ำไม่ถูกขึ้นราคาไม่มีผลกระทบเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
และแก๊สหุงต้มเนี่ยนะครับ ที่มันชดเชยไปเนี่ย ทุกวันนี้เราแก๊ส LPG เนี่ย เราไปเก็บเงินจากคนที่ใช้น้ำมัน ใช้โซล่าใช้เบนซินมาเนี่ย มาชดเชยคนใช้แก๊สซึ่งไม่เป็นธรรมเลย
เข้าใจค่ะ
อย่างคนจนๆอย่างคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่สามล้อขี่ตุ๊กๆเนี่ย เราต้องถูกเก็บเงินเข้ามากองทุน แล้วมาชดเชยแค่แก๊สท่านรู้ไหมครับว่าแก๊สหุงต้มเนี่ย มีการขายกันเนี่ย บางคนเอาแก๊สหุงต้มไปเติมรถยนต์ก็มี ซื้อแก๊สราคาถูกไปเติมรถยนต์เราก็ต้องชดเชยตลอด
เข้าใจค่ะ
เพราะในราคา สิบแปดบาทสิบสามตังค์เนี่ยมันขาดทุน
ค่ะ
นะครับ งั้นประการเนี่ยกองทุนน้ำมันก็เก็บมาจากพวกคนที่ใช้น้ำมันเนี่ย มันก็เกิดไม่ความธรรมงั้นการขึ้นราคาเนี่ยจะเกิดความเป็นธรรมเกิดขึ้น
ค่ะ
นี่ต้นทุนเนี่ยต่อค่าอาหารเนี่ยนะครับ อาหารจานหนึ่งเนี่ย อาหารข้าวแกงที่ขายตามหาบเร่แผงลอยเนี่ยถุงหนึ่งสามสิบบาทเนี่ยต้นทุนประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ผมไปสอบถามคุยกับแม่ค้าคุยอะไรกันมาด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตกประมาณสามสิบตังค์เอง งั้นการขึ้นราคาตรงเนี้ย